มาเป็นประธานในพิธีในช่วง 9 นาฬิกาซึ่งเราจะ บินเราจะ take off ในครั้งที่2เนี่ยประมาณ 8 โมงครึ่งแล้วก็ไปบินโฮบริเวณก่อนถึงงานจะเป็นทุ่งนาอยู่นะครับเราก็จะไปบินรวมตัวแล้วก็โฮอยู่ที่บริเวณทุ่งนาแล้วก็ทางเจ้าที่ภาคพื้นจะประสานมาว่า ท่านประธานลงมาสู่บริเวณงานแล้วเราก็จะ ให้นักบินทั้งหมดบินเข้าไปในบริเวณงานในเวลา 9 นาฬิกานะครับอันนี้เป็นสภาพพื้นที่ โอเคเช้าแนวนี้นะฮะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เช้าเนี่ยถ้าอากาศเป็นแบบวันนี้ เวลาถ้าเอาย้อนโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ต้องย้อนกลับไปที่ตัวเวียงสา ทางด้านที่ชี้ไปด้านนี้นะครับเป็นไปทางแพร่ เพราะฉะนั้นเราจะตั้งร่มอยู่แนวประมาณนี้ฮะแล้วก็ take off ผ่านมาด้านนี้เพราะฉะนั้นมันจะมีแนวบังเกอร์อยู่2ตัวก็คือตัวนี้กับตัวนี้ ด้านนี้มีสายไฟไหมครับพี่ ไม่มีสายไฟเพราะฉะนั้นก็ถ้ายกตัวได้ก็ผ่านช่องแล้วก็ยกตัวแล้วก็ไปเลยทีนี้หลังจากที่ take off ขึ้นมาแล้วเนื่องจากว่าพวกเรามีจำนวนร่มเยอะ เกือบ30ร่มเนี่ย ขอให้ ไปบินโฮรออยู่ด้านหลังที่จะมีพื้นที่โล่งด้านหลังด้วยนะครับเพื่อ test ความพร้อมความชัวร์ของเครื่องก่อน